สวัสดีค่ะ ชาวราศีธนูและลัคนาธนู สวัสดีชาวสอง สวัสดีทุกๆคนเลยนะคะ ที่เข้ามาดูคลิปนี้ ยินดีต้อนรับทุกคนนั้นเข้าสู่ช่อง Tarot Pimpas สิบเก้า และคลิปนั้นคือคลิปการทำนายดวงความรักแบบโดยทั่วไปของทุกคน ประจำในช่วงของปักหลังเดือนมีนาคมนี้ว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นกับทุกคนบ้าง แน่นอนนะคะวันนี้คือการทำนายดวงแบบทั่วๆไป ดังนั้นตรงบ้างไม่ตรงบ้างสลับกันบ้างก็ได้ อุ้มแนะนำทุกคนนั้นดูคลิปนี้ไว้เพื่อเป็นแนวทางเท่านั้น ใครอยากได้อะไรที่ชัดเจนและเป็นตัวเองมากกว่านี้แนะนำว่าให้ดูดวงส่วนตัวเนาะรายละเอียดตามนี้เลยอยากได้คิวด่วนคิวไวคิวรีบทักไลน์บอกอุ้มเลยค่ะ <coughs> มาเดี๋ยวเรามาเริ่มดูดวงกันเลยเนาะเช่นเคยนะคะอุ้มจะเริ่มจากคนโสด คนที่สถานะไม่ชัดเจนแล้วก็คนมีคู่เนาะคุณก็เลือกดูตามสถานะก็ได้ หรือถ้าคุณจะดูทั้งคลิปเลยก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ <coughs> โอเค คุณธนูเนาะ คุณธนูทำใจให้สบายนะ คุณธนูที่กำลังโสดทำใจให้สบายนะคะ อุ้มกำลังจะเปิดไพ่กับตัวคุณเนาะ นึกถึงตัวคุณ นึกถึงเรื่องราวชีวิตคุณในปัจจุบันนี้นะคะ ขอดูตัวตนชาวราศีธนูลัคนาธนูที่กำลังโสดในช่วงนี้หน่อยค่ะ เป็นยังไงบ้างเอ่ย อืม ไพ่ที่ขึ้นมานะคะ จริงๆเป็นไพ่คว่ำหมดเลยนะเนี่ย โอเค ในช่วงนี้นะคะ เหมือนคุณเองเนี่ย อุ้มคิดว่าน่าจะโสดมาได้สักระยะหนึ่งแล้วนะคะ <coughs> ไพ่ที่ขึ้นมาตรงนี้เป็นไพ่อยู่กับตัวเอง ดูแลตัวเองนะคะ ใช้ชีวิตอยู่กับตัวเองเนาะ ซึ่งคุณเองอ่ะใช้ชีวิตได้ดีมากๆเลยนะคะ อยู่กับตัวเองได้ดีมากๆ แข็งแกร่งแข็งแรงมากๆเลย ไพ่ของคุณเนี่ยเป็นไพ่ที่สายสตรองสุดๆเลยนะคะ ขอดูเรื่องราวในอดีตหน่อยนะคะ ว่าเกิดอะไรขึ้นในความรักความสัมพันธ์ตรงนี้นะคะ คุณธนูคะ ความรักความสัมพันธ์ที่เกิดขึ้นน่ะ จริงๆแล้วอ่ะ คุณเคยมีความสัมพันธ์ที่ดีเนาะ The Emperor คือไพ่จักรพรรดิคือความสัมพันธ์ที่ดีมากๆเลย แต่สุดท้ายอะค่ะคุณมันก็เกิดความไม่มั่นคงไม่แน่นอนไม่แน่ใจเนาะ มันเกิดความรู้สึกที่คุณรู้สึกว่า อืม คุณรู้สึกว่าการที่คุณอยู่ตรงเนี้ยมันอาจจะไม่ใช่เป็นจุดมุ่งหมายสูงสุด มันอาจจะไม่ใช่เป็นความสุขของเขาก็ได้ค่ะคุณธนู มันเป็นความรู้สึกของคุณที่คุณรู้สึกว่ามัน ถ้าตรงนี้ที่ไม่มีคุณมันอาจจะดีกว่าไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันเหมือนว่าคุณเองรู้สึกว่าตัวเองนั้นไม่ได้เหมาะกับการที่จะอยู่ตรงนี้สักเท่าไหร่ หรือตอนแรกอะมันดีมากๆเลยนะ แต่พออยู่ไปเรื่อยๆคบกันไปนานๆเข้า คุณรู้สึกว่าคุณเริ่มไม่เหมาะกับเขา คุณรู้สึกว่าการพูดการคุยการอะไรยังไงกัน มันเริ่มหนักข้อขึ้น มันเริ่มมีปัญหามากขึ้นเนาะ คือมันพยายามใจเย็น พยายามเปลี่ยนแปลงตัวตนแล้วนะคะ แต่มันก็ยังยังไม่เป็นผลสักเท่าไหร่เนาะ มันเลยรู้สึกว่าถ้าอย่างนั้นเราออกมาจากความสัมพันธ์นี้ดีกว่าไหมนะคะ บางคนจะเป็นการแยกแบบผู้ใหญ่นะคะ ไม่ได้เป็นการแบบทะเลาะหรืออะไรขนาดนั้น มันเหมือนเป็นการพูดด้วยเหตุผลนะคะ คุณว่ามันเป็นแบบนี้แบบนี้นะ แล้วก็เราแยกย้ายกันไปเติบโตในมุมของตัวเองดีไหมนะคะ ดังนั้นบางคู่ ขอโทษจริงๆ บางคู่บางคนอาจจะมีการแบบติดต่อสื่อสารกันอยู่บ้าง แต่อาจจะไม่ได้เยอะอะไรมากมายก็เถอะนะคะ อืม ณ ปัจจุบันนี้เนี่ยธนูเป็นยังไงบ้างคะ ธนูที่กำลังโสดเนาะ ไพ่ที่ขึ้นมาตรงนี้ค่ะคุณ เหมือนคุณพยายามที่จะตัดสายใย ตัดความรู้สึก ตัดอะไรทุกสิ่งทุกอย่างไปให้ได้นะคะคุณ เพื่อที่จะทำให้ตัวคุณเองนั้นสามารถที่จะเดินไปข้างหน้าได้อะค่ะคุณธนู มันเหมือนเป็นความสัมพันธ์ที่มันอาจจะรู้สึก มัน มันไม่แน่นอนอะ มันไปอย่างเงี้ย มัน มันจะทำให้กันและกันเป็นทุกข์ซะเปล่าๆ ดังนั้นเรา เราหักใจตัวเองดีกว่า ออกมาดีกว่า เดินหน้าไปดีกว่าค่ะคุณธนู แล้วในช่วงนี้คุณจะมีคนที่รักจริง จริงใจ แล้วก็สามารถที่จะเป็นคู่กับคุณได้ไหม ในช่วงนี้ค่ะคุณธนูไพ่บอกว่าให้คุณระวังนิดนึงเนาะ มีโอกาสที่จะมีคนเข้ามา แต่ว่ามันจะมีโอกาสในการเจอคนที่ไม่โสดค่อนข้างที่จะเยอะ ดังนั้นไพ่เลยบอกว่า อืม อยากให้คุณนั้นใช้ชีวิตของตัวเองไปก่อนนะคะคุณธนู ใช้ชีวิตของตัวเอง อยู่กับตัวเอง เรียนรู้กับตัวเองไปสักพักหนึ่งนะคะ เรียนรู้ว่าตัวเองชอบอะไร ไม่ชอบอะไร ชอบอยู่ตรงไหน ไม่ชอบอยู่ตรงไหนนะคะ ชอบชีวิตประมาณไหน ชอบจัดการยังไงนะคะ ให้คุณเรียนรู้ตัวเองให้เรียบร้อย เมื่อใดก็ตามที่คุณเรียนรู้ตัวเองให้เรียบร้อยนะคะ แล้วลองเปิดใจมองความรักมาอีกรอบหนึ่ง น่าจะเป็นจังหวะพอดีที่ทำให้คุณนั้น ได้เจอคนดีๆนะคะ คนที่ทำบุญร่วมกันมา แล้วได้มาเจอกันเนาะ เป็นคู่ของคุณจริงๆนะคะ หรือไม่อย่างนั้นเป็นคนที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ส่งมาให้กับตัวคุณก็เป็นได้เช่นเดียวกันเนาะ ดังนั้นจากไพ่ที่แนะนำขึ้นมาตรงนี้ก็เขาบอกว่าให้ใช้ชีวิตแบบนี้ไปก่อนนะคะ แล้วก็เดินไปในทางของคุณเนาะ สักพักหนึ่งอาจจะเป็น อี พี หน้าหรือเป็นอีกสัก สองสาม อี พี เดี๋ยวคุณก็จะได้เจอคนที่เป็นคู่ของคุณที่รักจริงสำหรับคุณแล้ว ในช่วงนี้มีโอกาสเจอคนได้ แต่มันอาจจะไม่เป็นคนโสดสักเท่าไหร่ ดังนั้นการคบกันมันอาจจะเป็นเรื่องราวแบบรักสามเศร้าเราสามคนก็ได้ ซึ่งมันอาจจะเป็นความรักความสัมพันธ์ที่มันอาจจะแอบทุกข์ๆนิดนึงนะคะ ดังนั้นก็ไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่เนาะ ยังไงก็คุณเป็นคนเข้มแข็ง คุณเป็นคนแข็งแกร่ง คุณ ธนูอ่ะเป็นคนที่เขาเป็นสายสตรองมากอะ เมื่อเขาตัดสินใจหรือเขาทำอะไรแล้ว เขาจะทำในสิ่งที่เขาตัดสินใจให้ได้ และอุ้มเชื่อว่าคุณน่าจะคิดมาดีแล้ว คุณน่าจะตกผลึกทุกสิ่งทุกอย่างมาเรียบร้อยแล้ว มันจึงมาออกเป็นแบบนี้ ดังนั้นเคารพการตัดสินใจของตัวเองนะคะ ใช้ชีวิตของตัวเองไปอยู่ประมาณนี้สักหน่อยนึง แต่อีกสักพักหนึ่งก็จะมีคนเข้ามาเติมเต็มหัวใจคุณแล้วค่ะคุณธนู โอเคค่ะ ในช่วงนี้ความรักของคนโสดที่อุ้มเปิดได้จะเป็นประมาณนี้นะ ยังไงก็ขอบคุณทุกคนมากเลยที่ดูคลิปนี้มานะ แล้วเดี๋ยวอุ้มจะไปต่อกันในสถานะของคนที่ไม่ชัดเจนนะคะ คนโสดอย่าลืมกดไลค์ subscribe กดกระดิ่งไว้ด้วยนะคะ เวลาที่อุ้มลงคลิปจะได้มีการแจ้งเตือนเนาะ แล้วก็ใครอยากดูดวงส่วนตัวกับอุ้มนะคะ การงานการเงินความรักทุกสิ่งทุกอย่างดูได้หมดเลยนะคะ ช่องทางอยู่ทางนี้แล้วนะ แล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้อุ้มด้วยนะ เพราะทุกคอมเมนต์คือกำลังใจของอุ้มนะคะ วันนี้สวัสดีค่ะคนโสด สวัสดีค่ะ คุณธนูในสถานะที่ไม่ชัดเจนนะ <coughs> เสียงอุ้มอะเริ่มจะไปแล้วนะคะ ยังไงก็อาจจะมีเสียงไอเยอะหน่อยนึงเนาะ คุณธนูที่ไม่ชัดเจนนะคะ คิดถึงตัวคุณ คิดถึงตัวเขา คิดถึงเรื่องราวความรักที่เกิดขึ้นเนาะ เดี๋ยวอุ้มจะเปิดไพ่ให้นะ ช่วงครึ่งหลังของเดือนมีนาคมนี้จะเป็นไงบ้างเนาะ ขอดูตัวตนชาวราศีธนูและคณะธนูที่ สถานะไม่ชัดเจนในช่วงจังหวะนี้หน่อยนะคะ เป็นยังไงบ้างเอ่ย ไพ่ใบแรก โอ้โห ใบที่สอง ใบที่สาม เฮ้ย เหมือนจะมีหวัง เหมือนจะโชคดีอยู่นะทุกคน เหมือนจะลงทุนไม่ผิดคนแล้วค่ะ ขอดูเขาคนนั้นที่คุณธนูกำลังคิดถึงนึกถึงอยู่นะตอนนี้หน่อยนะ ขอดูเขาคนนั้นที่คุณธนูกำลังคิดถึงนึกถึงอยู่นะตอนนี้หน่อยนะคะ Ace of Cups นะคะ เป็นไพ่ The Lover Nine of Coin ขอดูไพ่หลักให้ความสัมพันธ์นี้สักหนึ่งใบเนาะ อืม The Moon น่ะจะติด โห ทุกคน สิบดาบ เกิดอะไรขึ้นในความสัมพันธ์นี้คะ The Temperance The Tower เฮ้ย เดี๋ยวนะ ก่อนหน้านี้เป็นไงบ้างความสัมพันธ์นี้ <coughs> เริ่มจากอะไร เรียนรู้จากอะไรกันคะ คุณสองคน อืม <coughs> คุณธนูคะ ระหว่างคุณธนูกับเขาคนนี้เนี่ย จากไพ่ที่ขึ้นมาตรงนี้นั้น อุ้มคิดว่ามันเริ่มจากความเห็นใจซึ่งกันและกันนะ บางคนจะเป็นการเริ่มจากความเข้าอกเข้าใจกัน มีความสงสาร มีความคิดถึงอะค่ะทุกคน อยากที่จะจุนเจือ อยากที่จะดูแล ซึ่งกันและกันทั้งคู่นะคะ อยากที่จะ The Emperor ไพ่สามเหรียญเนาะ เป็นการ support เป็นพลังงานที่ดี ซึ่งกันและกันนะคะทุกคน <coughs> คุณสองคนน่ะเดินมาด้วยกันเรื่อยๆ มีการ support เป็นพลังงานที่ดี เป็นความทรงจำดีๆ ซึ่งกันและกันมาเนาะ แต่คราวนี้ค่ะทุกคน มันเหมือนมันมาถึงจุดอะไรบางอย่างที่ทำให้ความรักความสัมพันธ์นี้ มันรู้สึกไม่แน่นอน ไม่แน่ใจ ส่วนหนึ่งมันอาจจะเป็นสถานะที่อาจจะดูเป็นความลับที่เป็นความลับมากๆเลย แล้วมันอาจจะเปิดเผยต่อโลกใบนี้ไม่ได้ซะด้วยซ้ำนะคะ มันเลยทำให้กันและกันนั้นรู้สึกแบบเครียดกดดันกันมากๆเลย คุณเองอ่ะ คุณจริงใจกับเขามากเลยนะคะ คุณธนู คุณมีความรัก คุณมีความรู้สึก คุณมีความจริงใจ คุณมีความปรารถนาดีๆ คุณมีสิ่งดีๆที่พร้อมที่จะมอบให้เขาเสมอ ไม่ว่ามันจะเป็นเรื่องอะไรก็ตามอะค่ะ คุณธนู คุณเต็มที่เสมอถ้าเป็นเขานะคะ สำหรับทางฝั่งเขาเองอะค่ะ คุณ เขาเองเขาก็ดูแบบเต็มที่กับคุณเหมือนกัน ไพ่ Ace of Cups มากับไพ่ The Lover เขารักคุณมากๆ เขารักคุณตั้งแต่แรกเห็น เขาได้ แค่เขาได้มีคุณน่ะ แค่เขาได้มีคุณอยู่ใกล้ๆ มันเป็นพลังงานดีๆ มันเป็นความทรงจำดีๆมากๆ ซึ่งเขาก็ไม่คิดเหมือนกันว่าเขาจะมีคุณอยู่ข้างๆเขา เขาจะได้ครอบครองคุณ จะได้มีความสัมพันธ์ดีๆ ซึ่งกันและกันมาแบบนี้ค่ะทุกคน แต่ในความสัมพันธ์แบบนี้เนาะ อย่างที่บอกว่าเป็นไพ่ The Moon มันอาจจะแบบเป็นความสัมพันธ์ที่ดูซ่อนเร้นนิดนึง และในความสัมพันธ์ที่มันซ่อนเร้นมากๆ มันทำให้อีกคนนึงรู้สึกมัน มันไม่ปลอดภัยเท่าไหร่ ในความสัมพันธ์นี้เกิดขึ้นนะคะทุกคน มันก็พยายามพูด พยายามคุย พยายามเคลียร์กันหลายๆอย่างมากๆเลยในความสัมพันธ์นี้นะคะ หลังจากที่คุณได้พูดแล้วอะแน่นอนเนาะว่ามันดีขึ้น แต่ว่าอุ้มรู้สึกว่ายังมีคนอารมณ์ร้อน คนเอาแต่ใจในความสัมพันธ์นี้เหมือนกัน ใครบางคนที่รู้สึกว่าความสัมพันธ์นี้มันอาจจะเดินไปไม่ได้หรอก เดินไปไม่ได้ไกลหรอก แต่ตัดเขาไปไม่ได้เหมือนกัน อุ้มรู้สึกเหมือนจะเป็นคุณเลยนะคะ คุณธนู ทางฝั่งเขาอะเขาบอกเขาก็รักคุณ รักคุณมากๆ แล้วเขาเอง อย่างที่บอกตอนแรกเนาะ คือไปไหนจากคุณไม่ได้หรอก แต่ทุกครั้งเวลามีปัญหาหรืออะไรไงขึ้นมา เหมือน ถ้าเป็นเด็กจะชอบไล่นิดหนึ่ง จะชอบไล่ให้อีกคนนึงไปเถอะ อย่ามายุ่งกับฉันเลย อยู่กับฉันไปมันไม่มีอนาคตหรอก อยู่กับฉันไปมันก็อย่างนั้นอย่างนั้นนั่นแหละนะคะ ถ้าเป็นคนที่โตหน่อยก็จะแบบว่า เออเนี่ย เราเราห่างกันดีไหม เราลดสถานะกันดูดีไหม อีกคนนึงที่อยู่ในความสัมพันธ์ตรงเนี้ย แน่นอนแหละว่ามันเกิดเหตุการณ์แบบนี้ มันไม่มีใครโอเคหรอกค่ะทุกคน มันแบบอะไรอะ ทำไมอะ ทำไมต้องปล่อยให้ความสัมพันธ์นี้มันเป็นแบบนี้ด้วยนะคะ คุณไม่รักฉันหรอ คุณไม่สนใจกับฉันแล้วหรอ ที่ผ่านมามันคืออะไรหรอ แบบหลอกกันหรือเปล่า หรือจริงใจกันบ้างไหมอะนะคะ เหมือนเขาเองเขาก็รู้สึกว่าเขาก็ทำตัวไม่ถูกเหมือนกันในสถานะแบบนี้เนาะ ถามว่าเขาคนนี้เนี่ยรู้สึกยังไงกับคุณธนูบ้างนะคะ เป็นไพ่หนึ่งดาบ มากับไพ่ Four of Coin นะ Eight of Wands Page of Fire Nine of Cup นะคะ จริงๆแล้วอ่ะไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นเขาอยากเดินแบบคุณนะธนู อยากเดินแบบคุณมากๆ เขารู้สึกดีรู้สึกอบอุ่นมากๆ ที่มีคุณอยู่ข้างๆเขา คุณคือพลัง คุณคือกำลังใจ คุณคือสิ่งดีๆที่อยู่ข้างๆเขาจริงๆ เขารู้สึกเลิกคิดถึงคุณไม่ได้ เลิกคิดถึงคุณอะไรอย่างไง มันไม่ได้เลยจริงๆนะคะ แล้วธนูล่ะคะ คุณรู้สึกยังไงกับเขาบ้าง คุณรู้สึกว่าคุณอยากเปิดใจนะ คุณอยากที่จะเดินไปกับเขา อยากให้มันเป็นความรักที่ดีอะ แต่คุณรู้สึกว่ามัน มันไม่ได้อะ มัน ถ้ามันจะให้มันดีจริงๆ มันต้องเริ่มใหม่ทั้งหมดอะค่ะทุกคน แล้วมีการเคลียร์กันใหม่ทั้งหมด เปิดเผยทุกเรื่องราวทุกอย่างที่เกิดขึ้น ให้สาธารณชนได้รู้นะคะ ว่าเราสองคนคบกันจริงๆ ไปด้วยกันจริงๆ แต่คราวนี้มันเหมือนว่าถ้าเปิดขึ้นมา เป็นความรักต้องห้ามหรือเปล่าอะทุกคน มันเปิดขึ้นมาแล้วคุณรู้สึกว่ามันต้องพังแน่ๆ มันต้องไปด้วยกันไม่ได้แน่ๆ แต่ถ้าจะให้ปิด ถ้าจะให้เดินไปแบบนี้ คุณก็รู้สึกถึงความไม่มั่นคงแบบไม่มั่นคงมากๆ แล้วคุณเองคุณก็รู้สึกว่ามัน มันมองไม่เห็นอนาคตอะค่ะทุกคน อืม แล้วเขาจะเอายังไงกับคุณธนูคะ เป็นไพ่ The Temperance นะคะ ไพ่สิบไม้เท้า แล้วเป็นไพ่เก้า Nine of Air ค่ะทุกคน เขาเองอ่ะก็คืออยู่ตรงนี้นะ อยู่ข้างๆคุณเสมอ The Temperance คือตัวคุณนะคะ คุณธนู ไม่ว่าคุณจะเปลี่ยนแปลงไปแบบไหน ไม่ว่าคุณจะคิดยังไง เขาเคารพการตัดสินใจคุณทุกอย่าง แต่ขออย่างเดียวได้ไหม ขอให้คุณไม่ไปจากเขา ขอให้คุณไม่ตัดรอนเขา ขอแค่คุณไม่ทิ้งเขาไป ขอแค่นั้นนั่นแหละ อืม เขาไม่อยากจะเจ็บอีกแล้วอะเขาไม่อยากจะเป็นแบบนี้อีกแล้วอะค่ะทุกคน อืม จริง เขาไม่อยากจะเป็นแบบนี้อีกแล้วค่ะ ใช่ ธนูล่ะคะ ธนูจัดการอะไรยังไงได้ไหม ไพ่ที่ขึ้นมาตรงเนี้ยมันค่อนข้างยากมากๆเลย แต่ถามว่ามันจัดการได้ไหม มันจัดการได้นะคะ ธนูยังจำคำสัญญา ยังจำทุกสิ่งทุกอย่างที่เราสองคนนั้นมีให้กันและกันได้ ธนูรู้ค่ะว่าเขารักธนูขนาดไหน และธนูก็รักเขามากขนาดไหน ธนูรักเขาไม่น้อยกว่าที่เขารักธนูหรอกค่ะ เพราะไพ่ที่ขึ้นมาตรงเนี้ย คือธนูรักมาก จริงจังมาก จริงใจมาก พร้อมมอบทุกอย่างให้กับตัวเขาหมดเลย อะไรที่คุณไม่เคยทำ คุณก็พยายามทำให้เขา ถึงแม้ว่าคุณจะมีอีโก้บ้าง คุณจะแบบว่า เออ เหมือนจะไม่ทำนะ แต่สักพักหนึ่งคุณก็ไปศึกษา คุณก็ไปเรียนรู้ คุณก็พยายามที่จะทำให้เขารู้สึกดีๆอะค่ะทุกคนเนาะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าครึ่งหลังความสัมพันธ์นี้ ครึ่งหลังเดือนนี้ความสัมพันธ์นี้จะเป็นยังไงกันต่อไปคะ อืม จากไพ่ที่ขึ้นมาตรงนี้นะคะ อุ้มคิดว่าคุณทั้งคู่นั้นก็ยังเดินไปด้วยกันแบบนี้เรื่อยๆแหละค่ะทุกคน มันอาจจะมีเหตุการณ์อะไรบางอย่างทำให้กันและกันแยกกันไปบ้าง แต่สุดท้ายแล้วอะอุ้มคิดว่ามันตัดกันไม่ขาดหรอกคู่เนี่ยยังไปด้วยกันอยู่นะคะ ให้ระวังอารมณ์ ระวังคำพูด ระวังความรู้สึกนึกคิดที่คิดไปเองฝ่ายเดียว คิดแทนคนอื่น ต้องระวังความรู้สึกแบบนี้ให้มากๆเลยนะคะ ช่วงประมาณวันที่ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง คิดว่าความสัมพันธ์ของคุณสองคนนั้นน่าจะดีมากขึ้น มีการพูดการคุยกันอะไรกันแบบสันติวิธีมากขึ้นเนาะ แต่ว่า ช่วงปลายเดือนอาจจะต้องระวังเรื่องความสัมพันธ์ที่มันเปราะบางสักนิดหนึ่งนะคะ ก็จะเป็นฟีลนี้เนาะ ไพ่แนะนำให้ธนูเดินไปต่อกับคนคนนี้ไหม ไพ่ที่ขึ้นมาตรงนี้ก็จริงๆอ่ะมันเดินไปต่อได้นะ แต่สถานะเนี้ยเวลาเปิดเผยทีไร มันเหมือนคนรอบข้างเอ่ยอะไรเอ่ยมันไม่รับการเห็นด้วยสักเท่าไหร่อะค่ะคุณธนู ดังนั้นน่ะมันอาจจะพังได้ง่าย ถ้าอย่างไงเราโฟกัสความรักไปเป็นวันๆแล้วกันเนาะ วันนี้เรามีความสุขเราก็มีความสุขไปแบบนี้นะคะ ถ้าวันไหนมีความทุกข์เดี๋ยวค่อยมาว่ากันอีกทีหนึ่ง หรือจะมาดูดวงส่วนตัวก็ได้นะคะ อุ้มตอบไวอยู่แล้ว <laughs> ขายของนิดนึงนะคะคุณคุณก็จะประมาณนี้เนาะในช่วงจังหวะนี้ ใครรู้สึกว่าอยากได้อะไรที่ชัดเจนและเป็นตัวเองมากกว่านี้ก็ดูดวงส่วนตัวกับอุ้มได้นะคะ รายละเอียดอยู่ทางด้านนี้เลย ใคร ที่ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้อุ้มด้วยเนาะ เวลาที่อุ้มลงคลิปนั้นจะได้มีการแจ้งเตือนให้กับอุ้มนะคะ แล้วถ้าเกิดคอมเมนต์ให้อุ้มนิดนึงก็ดีเหมือนกันนะ เพราะอุ้มคิดถึงคอมเมนต์ของทุกๆคนมากๆเลย อาจจะไม่ได้ตอบทุกคอมเมนต์แต่อุ้มดีใจมากๆเวลาที่ทุกคนมาเมนต์ เพราะว่ามันจะมีการแจ้งเตือนในมือถือ อุ้มจะเห็นข้อความแล้วอุ้มจะรู้สึกแบบประทับใจอะวันนั้นจะมีความสุขทั้งวันแล้วอะอุ้มขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะคะ ที่เข้ามาดูอุ้มที่ให้การสนับสนุนจนถึงทุกวันนี้นะ เดี๋ยวเราจะไปต่อกันในสถานะคนมีคู่นะคะ สวัสดีค่ะ คุณธนูที่มีคู่นะคะ เดี๋ยวเรามาดูไพ่กันเนาะว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นและเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ให้คุณหลับตาคิดถึงตัวคุณ คิดถึงคู่ของคุณ คิดถึงความรักความสัมพันธ์ดีๆในช่วงนี้พลังงานดีๆในช่วงนี้นะไพ่จะได้ออกมาดีๆนะ ขอดูธนูด้านความรักความสัมพันธ์นะคะ ในช่วงของปักหลังนี้สำหรับคนมีคู่หน่อยค่ะ ขอดูพลังงานธนูธนูที่มีคู่ในช่วงปักหลังนี้หน่อยนะคะ อืม ธนูเป็นอะไรหรอหืมทำไมดูคิดเยอะคิดแยะจังเลยในความสัมพันธ์นี้ เหมือนคุณกำลังวางแผนว่าจะไปต่อหรือจะไม่ไปต่อดีอะค่ะทุกคน มันเหมือนมีหลาย ๆ เรื่องเข้ามา แล้วคุณเองมีการดูดูมีการสืบๆอยู่นะ แต่ก็ไม่รู้จัดการหรือว่าจะทำอะไรยังไงต่อไปดีอะค่ะคุณ ธนูคนนี้ที่อุ้มเปิดไพ่มาแปลกมาก คุณดูใจเย็นมาก คุณดูนิ่งมากๆ นิ่งจนอุ้มรู้สึกอุ้มกลัวค่ะคุณธนู ซึ่งปกติแล้วคุณจะไม่ใช่คนแบบนี้เลยนะ อ่ะขอดูเขาคนนั้นที่คุณธนูกำลังคิดถึงอยู่ณปัจจุบันนี้หน่อยนะคะ นั่นไง โอ เอ็ม จี มากๆ ขอดูไพ่หลักให้ความสัมพันธ์นี้หน่อยนะคะ เกิดอะไรขึ้นคะ ความสัมพันธ์นี้เกิดอะไรขึ้นคะคุณธนู อืม ธนูไพ่ที่ขึ้นมาตรงนี้เนาะ เอาจริงๆแล้วเนี่ยความสัมพันธ์มันค่อนข้างเปราะบางนิดนึงเนาะ จริงอยู่นะคะ ความสัมพันธ์ของคุณทั้งคู่เป็นความสัมพันธ์แบบสิบเหรียญ ความสัมพันธ์แบบสิบเหรียญคือเป็นความสัมพันธ์ที่จริงจังชัดเจนนะคะ มีการบอกพ่อบอกแม่ มีการบางคู่อาจจะตกแต่งกันเรียบร้อยแล้ว มีการทำงานทำธุรกิจทำอะไรพวกนี้ร่วมกันเรียบร้อยแล้วนะคะ คุณคุณมาด้วยกันใช้ระยะเวลาค่อนข้างที่จะนานแล้วในระดับหนึ่งเนาะแต่ที่ผ่านมาเนี่ยมันเหมือนความรักของความสัมพันธ์ของคุณทั้งคู่อ่ะมันเดินมาด้วยกันได้นะ แต่มันเป็นความสัมพันธ์ที่เดินมาด้วยกันเรื่อยๆเนาะ มีปัญหามีอะไรขึ้นมาโอเค ก็ช่วยกันแก้ไขช่วยกันรับมือนะคะ ให้ผ่านทุกสิ่งทุกอย่างมาจนถึงทุกวันนี้ แต่พอมาถึงทุกวันนี้ค่ะทุกคน มันเหมือนความรักความรู้สึกของคุณทั้งคู่นั้น มันเหมือนมันเปลี่ยนไปอะค่ะคุณธนู คุณเองคุณพยายามที่จะประคองความรักความสัมพันธ์นี้ไว้นะ คุณพยายามที่จะเดินไปในทางของคุณเท่าที่คุณนั้นจะสามารถที่จะทำได้ ส่วนทางฝั่งเขาอะค่ะคุณที่ผ่านมาเหมือนเขาเองเขาก็ต้องการคุณ เขาพยายามที่จะทำทุกอย่างเพื่อให้คุณอยู่ตรงนี้อยู่ข้างๆเขานะ อืม ไพ่เขาที่ขึ้นมาตรงนี้มีการตามคุณมากๆเลย แต่คราวนี้ค่ะคุณอุ้มรู้สึกว่ามันมีไพ่ของคนอื่นขึ้นมาทั้งคู่เลยอะค่ะคุณธนู เหมือนทางฝั่งคุณรู้สึกว่ามัน มันแบบมันแอบ toxic เนาะมันรู้สึกว่ามันอยากมัน มันไม่ใช่ว่าอยากอะแต่ว่ามันแค่อยากมีใครสักคนหนึ่งที่เข้าใจใครสักคนหนึ่งที่พูดคุยได้ปรึกษาได้นะคะเล่าระบายให้ฟังได้เหมือนคุณรู้สึกว่าคุณมีคู่แต่คุณรู้สึกอ้างว้างคุณรู้สึกว่ามันมันค่อนข้างโดดเดี่ยวนิดนึงในความสัมพันธ์นี้สำหรับตัวเขาอะค่ะคุณเขาเป็นไพ่อารมณ์ประมาณเหมือนแบบ เออเขาเขาก็ทำเขาบอกเขาทำทุกอย่างเพื่อให้คุณอยู่ตรงนี้ เขาทำทุกอย่างเพื่อให้ความสัมพันธ์ของเราสองคนดีขึ้น แต่ว่ามัน อืมยังไงอะ <laughs> มันมีคนอื่นเข้ามาในความสัมพันธ์นี้อะค่ะทุกคน เนาะแล้วอุ้มรู้สึกว่าเขาเองก็ดูเปิดประตูให้คนอื่นเข้ามาเหมือนกันเนาะซึ่งอุ้มคิดว่าทั้งคุณและเขาไม่ใช่คนแบบนี้ไม่ใช่อะไรที่มันจะมาเป็นแบบนี้ได้เลยมันมีคนคนหนึ่งในความสัมพันธ์นี้ที่จะมีคนนู้นคนนี้เข้ามาเรื่อยๆแต่ก็พยายามที่จะเขาเรียกอะไรนะทำจิตใจให้มั่นคงแล้วก็เดินมาด้วยกันเนาะแต่คราวนี้มันก็ มันเกิดเรื่องราวแบบนี้ เราจะไม่พูดอะไรเยอะแยะเพราะอันนี้คือดวงแบบทั่วๆไปมันอาจจะไป กระทบจิตใจของใครบางคนก็ได้ซึ่งอุ้มไม่อยากอ่านคอมเมนต์แย่ๆนะคะอืม ในตอนนี้เนี่ยถามว่าเขาคนนี้รู้สึกยังไงกับคุณธนูบ้างเป็นไพ่เก้าไม้เท้านะคะไพ่ Seven of Coin เนาะไพ่ Five of Cups ไพ่ Ace of Wands ไพ่ Seven of Wands นะคะเขาคนนี้เนี่ยเขาจะเดินไปกับคุณธนูไหมไพ่เขาบอกว่าเขาเดินไปกับคุณยังไงยังไงเขาก็เดินไปกับคุณใช่เขายอมรับว่าการที่มีคนอื่นเข้ามามันมันก็มีคนอื่นเข้ามาแหละ อืมแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเขาก็จะเดินไปกับคุณไม่ว่าจะไกลขนาดไหนเขาก็จะเดินไปทำไมล่ะคะ อืมเขาตัดสินใจแล้วอะ ไม่ว่าจะเกิดขึ้นเขาก็จะเดินไปกับคุณนะคะแล้วคุณธนูล่ะคะคุณธนูยังไงกับเขาบ้างคุณธนูรู้สึกว่ามันพยายามมองไปข้างหน้าในความสัมพันธ์นี้เนาะมองไปหาอนาคตซึ่งคุณพยายามปรับพยายามเปลี่ยนพยายามทำทุกอย่างให้ดีขึ้น อืม แต่มันก็เขาก็มองไม่ค่อยเห็นสักเท่าไหร่นะคะคุณเลยเลือกที่จะ อ่ะฉันก็เป็นของฉันแบบนี้เหมือนกัน เธออยากให้ฉันเป็นคนยังไงฉันก็จะทำให้ในแบบที่เธอต้องการนะคะ เธอคิดว่าฉันเป็นคนไม่ดีใช่ไหมเธอคิดว่าฉันเป็นคนอย่างนี้ใช่ไหมฉันอยากเป็นมากใช่ไหมได้ฉันจะทำให้มันเป็นอารมณ์ประมาณเหมือนคนประชดอะค่ะทุกคน อืมธนูพยายามทำให้ความสัมพันธ์นี้เป็นความสัมพันธ์ที่ดีที่สุดเหมือนกัน แต่เราสองคนไม่สามารถพูดแก้ปัญหาหรือทำอะไรยังไงร่วมกันได้เลย เวลาเราพูดกันเราทำอะไรกันมันมีแต่การทะเลาะรุนแรงมากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆ จิตใจที่บอบช้ำมันก็ต่างบอบช้ำกันเรื่อยๆนะ จริงๆแล้วว่าคุณทั้งคู่เข้าใจกัน คุณทั้งคู่มองกันออกอยู่ แต่คุณแค่รู้สึกว่าเออทำไมอะทำไมไม่มามองในมุมฉันบ้าง ทำไมไม่ ดิวกันบ้าง ทำไมไม่หันมาคุยกันดีๆบ้าง ทำไมถึงเป็นแบบนี้นะคะ แล้วก็มีแต่คำว่าทำไม ทำไม ทำไมเต็มไปหมดเลยค่ะคุณ อืม ยังไงยังไงคนคนนี้ที่คุณดิวอยู่ เขาก็เลือกค่ะ เลือกคุณค่ะคุณธนู อุ้มเลยถามว่าแล้วคุณเองคุณจะเลือกเขาไหม คุณอยากเลือกเขานะ แต่เขาคนนี้ต้องเป็นเขาคนเดิม เขาคนนี้ที่เคยให้ความอบอุ่น เขาคนนี้ที่เป็นคนที่ทำให้คุณรู้สึกดี ทำให้คุณรู้สึกอยากใกล้ชิด เป็นคนที่มาเติมเต็มในความรู้สึกให้กับคุณได้ คุณไม่ชอบอะไรของใครที่เข้ามาแล้วมันแบบ มันเป็นแบบเนี้ย มันเป็นความสัมพันธ์ที่มันไปด้วยกันได้นะ แต่เหมือน มันไม่มีความสุขอะ ธนู ธนูรู้สึกว่าอยากให้ความสัมพันธ์นี้เป็นความสัมพันธ์ที่มีความสุข ฉันไม่อยากให้คุณอยู่กับฉันไปแล้วมัน มันมีแต่ความทุกข์ มันมีแต่ความรู้สึกที่คุณไม่อยากอยู่ ตราบใดก็ตามที่คุณมีความรู้สึกแบบนี้ คุณไปจากชีวิตฉันได้เลย แรงไหม <laughs> อ่ะ ไม่เป็นไร เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่า เอาเป็นว่านี้ดวงทั่วไปนะทุกคน อย่าซีเรียสมากเนาะ แนวโน้มความสัมพันธ์ของคุณทั้งคู่นั้นเป็นยังไงบ้างคะ อุ้มคิดว่าในช่วงนี้มันจะมีการแยกกันอยู่สักพักหนึ่งเนาะ ใครที่แต่งงานแล้วนะคะ อาจจะมีการได้พูดคุย การได้ไกล่เกลี่ยกันบ้างนะคะ บางคนในช่วงนี้ต้องระวังนิดนึงเนาะ มันมีเกณฑ์ของการหย่าร้าง การเลิกลา การอะไรพวกนี้กันขึ้นมา เพราะว่ามันเป็นพลังงานที่เหนื่อย เหนื่อยมากๆนะคะ หรือบางคนอาจจะไปสนใจเรื่องอื่นมากยิ่งขึ้นนะคะ เลิกสนใจเรื่องความรักอะไรตรงนี้ไปเลยนะคะอืม ต่างคนต่างอยู่ ฟีลแบบนั้นนะ อืม ถ้าประคองกันได้นะคะ อุ้มคิดว่าคุณทั้งคู่ช่วงปลายๆเดือนนี้ก็ยังจับมือ ยังเดินไปด้วยกันอยู่เนาะ ยังมีความสัมพันธ์ดีๆกันอยู่ แต่ว่ามันพูดคุยกันได้ไหมในช่วงจังหวะนี้ก็ยัง ยังไม่ค่อยเท่าไหร่นะคะ อาจจะต้องรอระยะเวลาสักพักหนึ่งนะคะ ให้ใจเย็นด้วยกันทั้งคู่ พวกคุณทั้งคู่เนี่ย เดี๋ยวจะกลับมาดูแลกันใหม่ เดี๋ยวจะกลับเป็นความสัมพันธ์ที่ดีกันใหม่นะคะ ขอพรขออะไรไว้ก็จะประสบความสำเร็จสมหวังเนาะในชีวิตคู่ ในเรื่องของความรัก ในเรื่องของความรู้สึกตรงนี้นะคะ แต่ว่ามันต้องจัดการ มันต้องเคลียร์ใจของคุณทั้งคู่ให้ได้ด้วยนะคะ จริงๆแล้วอะค่ะคุณ คุณก็รักเขา เขาก็รักคุณ ความสัมพันธ์จริงๆมันแบบข้างในอะมันยังเป็นกันและกันอยู่ แต่ความสัมพันธ์ข้างนอกแค่มันรู้สึกว่ามัน เธอต้องการอะไรอะ เธอเป็นแบบไหนอะ เธอ มันเหมือนคนหนึ่งก็ทำไม่ถูก อีกคนนึงก็ประชด อีกคนนึงก็เอาแต่ใจ อีกคนนึงก็เลยรู้สึก มันไม่ควรจะอยู่ตรงนี้อะค่ะทุกคน มันเป็นฟีลแบบนั้น มันก็เลยจะเป็นความรู้สึกแบบนี้ขึ้นมาเนาะ สรุปนะคะคุณ คุณทั้งคู่นั้นในช่วงนี้เดินไปด้วยกันได้อยู่ แต่แน่นอนว่าความสัมพันธ์นั้นมันอาจจะไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ แล้วก็ใครที่เป็นคู่ ใครที่แต่งงานแล้วต้องระวังการหย่าร้างด้วยนะคะในช่วงนี้ มันจะทำอะไรก็ทำด้วยอารมณ์อะค่ะทุกคน อารมณ์การประชดการเอาแต่ใจ ตรงนี้ต้องระวังกันให้มากๆเลยนะคะ อืม เป็นฟีลประมาณนั้นนะ แต่สุดท้ายแล้วคุณสองคนก็ยังคิดถึงยังนึกถึงซึ่งกันและกัน พอคุณอารมณ์เย็นลง คุณก็ยังเป็นห่วงซึ่งกันและกันอยู่เนาะ สรุปแล้วก็คือยังไปด้วยกันอยู่ คืออย่างนี้ค่ะทุกคน จริงๆแล้วอ่ะ ถ้าใจเย็นในช่วงนี้ได้ ในอนาคตมันก็ยังไปต่อซึ่งกันและกันอยู่ แต่ช่วงเนี้ยถ้าใช้อารมณ์มากเกินไป มีโอกาสหย่าร้างกันได้นะคะ ดังนั้นก็ลดแรงกระแทกนะคะ ถ้าเจอหน้ากันแล้วมันจะทะเลาะหรือมันจะมีปัญหาหรืออะไรไง ก็ต้องดูแลสภาพจิตใจซึ่งกันและกันให้ดีนะคะ คุณคุณเนาะ เป็นยังไงบ้าง ตรงกันบ้างไหมคะ ยังไงก็ขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะ ที่ดูมาจนจบคลิปให้การสนับสนุนให้การ support อุ้มนะคะ อุ้มดีใจมากๆเลยเนาะ ที่แบบลงคลิปแล้วยังมีคนมาดูอุ้มอยู่นะคะ อืม ยังไงอย่าลืมกดไลค์นะคะ กด subscribe กดกระดิ่งไว้ด้วยเนาะ เวลาที่อุ้มลงคลิปนั้นจะได้มีการแจ้งเตือนเนาะ คุณคุณจะได้มาดูคลิปได้เรื่อยๆนะคะ อืม อย่าลืมคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้กับอุ้มด้วยนะ เพราะทุกคอมเมนต์นั้นคือกำลังใจที่ดีสำหรับอุ้ม ใครอยากดูดวงส่วนตัวก็สามารถดูได้ทุกช่องทางตรงนี้เลยนะ ทักมาหาอุ้มได้ทุกช่องทางเลย แต่ถ้าเกิดใครอยากได้คิวด่วนคิวไวรีบนะคะ แนะนำไว้ทักไลน์ ทักไลน์แล้วบอกอุ้มมาเลยว่าสะดวกช่วงไหนว่างอย่างไง อยากดูดวงแบบไหนบอกอุ้มได้เลย อุ้มจะได้แบบล็อกคิวให้คุณเลย คุณจะได้คิวได้ไวที่สุดนะคะ ถ้ามัวแต่แบบทักมาสวัสดีค่ะ อุ้มตอบ รออุ้มตอบสวัสดีค่ะ ตอบไปตอบมาค่ะทุกคน บางคนอ่ะเขาจองคิวเสร็จแล้วนะคะ ดังนั้นอาจจะได้คิวช้าหน่อยเนาะ ดังนั้นก็อ่ะทักมาหาอุ้มทางไลน์ อุ้มใส่รายละเอียดไว้หมดแล้ว คุณสามารถกดกดดูได้เลยว่าดูดวงทำยังไงบ้างนะคะ จะจองคิวโอนยังไงแบบไหนนะคะ โอเค ทุกคนขอบคุณและเป็นกำลังใจให้ค่ะ ขอบคุณมากๆเลย สวัสดีค่ะ อย่าเพิ่งคิดมากกันนะ อันนี้เป็นดวงแบบทั่วๆไปเนาะ อันนี้อุ้มเปิดไพ่มาก็พยายามอ่านให้ soft และ safe ที่สุดเท่าที่จะทำได้ ดังนั้นมันอาจจะดูอึดอัดนิดนึงนะคะ ในช่วงจังหวะนี้เนาะ เพราะว่าถ้าอุ้มพูดตรงเกินไปแน่นอนอุ้มจะต้องเจอคอมเมนต์ของคนที่ดราม่ามากๆ คนที่เขามีจิตที่มันลบมากๆค่ะทุกคน เมนว่าอุ้มแน่ๆ ดังนั้นอุ้มก็เลยอ่ะประมาณนี้ก่อนกันแล้วกันนะคะ นั่นแหละ สวัสดีค่ะ